ขายาวมีเปิดค่ะ เป็นรวมชายหญิงค่ะ ถ้าเปิดข้างนอกมันก็วูบวาบพี่ดำ ข้างนอกมันก็วูบวาบเหมือนกัน
แสงมันไม่เสมอ
แต่ว่าเครื่องนี้ไม่เป็นแปลกไหม เป็นอยู่เครื่องเดียว
นี่ป้ายนี้แล้วครับ
กางเกงขาสั้นพี่ เนี่ยเห็นไหม ลูกค้ารอแป๊บนึงนะ คือกล้องมันจะต้องป้ายมันต้องเป็นสีชมพู <laughs> แต่กล้องมันโฟกัสเป็นสีขาว เอา นี่ มันต้องเป็นสีชมพูเนี่ยใช่ สีชมพู
Denim Long Short
แต่มันโฟกัสเป็นสีขาวอะงงอะ ทำไมมันโฟกัสแบบนี้อะ งานเดิมอ่ะเธอดูจากปลายขาแล้วงานเดิมเธอ แพ็กสันโอ้
แพ็กตันนี้เดิมๆนะลูกค้า นี่ด้านหลัง
คือโลโก้ป้ายมันเป็นสีชมพูแต่ว่า
ปลายขาเดิม
กล้องมันโฟกัสเป็นสีขาว
ๆนี่
จริงๆสีมันเข้มอ่ะพี่แต่ทำไมกล้องมันโฟกัสเป็นสีเนี้ย จริงสีกางเกงมันเข้มนะ เนี่ยมันโฟกัสเป็นขาวอะ
ชัดไหมชัดไหม
ลิงเลอร์
นี่แรงเลอร์
แรงเลอพี่ตีมานี่หน่อย พี่ตีนี่หนึ่งนิดหนึ่ง แรงเลอลูกค้า
อันนี้ต้องนี่ไหม
ไม่ต้อง โอ้
แรงเลอร์ตรงช่างเลยนะเดิมๆเลย่
ใช
เลยและ
โอ้ยงานเดิมอ่ะสามตะเข็บ เลิ
ลี่
ศเลิศ แม่เร็วเลยพ่อเร็วเลยพี่เร็วเลย
ตัวนี้ลีนะลูกค้า
ลีสามตะเข็บโอ้แนวสเก็ตเดี๋ยวนี้หายากแล้วนะ น่ะงานเดิมนะลูกค้าค่ะ Wrangler อีกแล้ว คือตอนนี้กล้องบ้านฟ้ามัน คาโก้มีค่ะขายยกกระสอบค่ะกล้องบ้านฟ้ามันเป็นแบบ มันวูบวาบอ่ะกล้องบ้านฟ้ามันวูบวาบ เนี่ยไซส์สวยมากเลยอ่ะ
วินเทจ
โอ้ ไซส์สวย
พ่ออะไรเฟร็ด
เฟรดดิกโกรสไหม
Sorry มันจะมีคำว่าลอง
ลอง มันเป็นสามส่วนไง สามส่วน ใช้สวยเลย
นี่เดิมๆ USA
US เดิมๆมา
Wrangler
5,500 จ้ะพี่ 5,500
Wrangler เดิมๆนะลูกค้าเนี่ย
Wrangler เดิม US
USA
กางเกงยีนชายวันนี้ไม่ได้เปิดยีนชายที่เป็นขายาวอ่ะพี่เปิดแบบรวมชายหญิงอ่ะ 5,500 สามตะเข็บอีกแล้วอ่ะทรงสเก็ตหายากมากเลยเดี๋ยวนี้
ตัวนี้ก็เดิมๆนะลูกค้า Wrangler
Wrangler เดิมค่ะแม่
สวยสวย ใน ลี
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มันมี5ใช่ปะ มันมี5เอามานี้1โอนมา1เอาไปรีด1อ่ะเหลือกระสอบนี้ลูกเดียว
แล้วตอนเนี้ย
เหลือสอบนี้ลูกเดียว งานป้ายไหนบ้างคะทักบ้านฟ้ามาได้เลยพี่ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ 5,500 ตอนนี้เหลือรีวิวลูกเดียวแล้วพี่ ลูกค้าพิมพ์ CF กันเร็วมากเลยอ่ะเนี่ย เพราะว่าเราขึ้นรหัสไว้แล้วไงตอน เมื่อตอนก่อนที่เราจะไลฟ์อ่ะเราขึ้นรหัสไว้แล้ว มีเหลือแค่ลูกเดียวลูกนี้เลย
เหลือลูกรีวิวลูกเดียวนะลูกค้า
มีเหลือลูกรีวิวลูกเดียวแล้วอ่ะตอนนี้ วายแก๊ปลูกค้า
นี่ก็เดิม
จริงๆแล้วสีมันก็เข้มกว่าในกล้องนะ แต่ความที่แบบกล้องมันวูบวาบอ่ะ มันเลยดูเหมือนแบบ drop แล้วก็สว่าง drop แล้วก็สว่างซึ่งจริง
ๆ Wrangler เดิม
Wrangler งานเดิม Carpenter อีกแล้วค่ะ น่าอุ้ยพี่ตีสวยมาก
ๆด้านหลังก็สวยเลย
อันนี้กางเกงสเก็ตเลยโอ้ ว่างลูกรีวิวลูกเดียวแล้วพี่ตอนนี้ ว่างลูกรีวิวลูกเดียว Wrangler original งานเดิม
Wrangler เดิม
ดูไปค่ะได้เลยงานเดิม พร้อมที่จะ CF ลูกรีวิวกันแล้วยังคะ พร้อม CF ลูกรีวิวแล้วยังพี่ American Eagle ค่ะ
เดิมๆนะ
งานเดิมอ่ะ
ใบขาเดิมๆเลย วางแค่รีวิวลูกเดียวนะลูกค้า แรงเลยอ๋อนี่ ปลายขาเดิมๆเยอะเลย
เฮ้ยมันต้องเหลือสองสิ มันต้องเหลือสองหรือเปล่า เพราะว่า
นี่ก็เดิมๆ
งานเดิมอ่ะ อืม อ้าวลูกค้ายกไปไอ้พี่ดำยกไปก่อนนะเดี๋ยวปูไปดูก่อนว่ามันเหลือลูกเดียวหรือเปล่าทำไมลูกค้าพิมพ์ CF มาเกือบหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวขึ้นรหัส CF ให้นะคะ
ได้ไปขาเดิมๆลูกค้า ทำราคาได้เลยเดิม
รีวาย
ๆรีไหว ตัวนี้ก็เดิมๆนะลูกค้า ปลายขาเดิมๆ นี่เดิมๆ ไซส์ดีด้วยนะลูกค้า นี่ กระสอบใหม่มีว่างอีกหนึ่งกระสอบนะลูกค้า นี่ตัวนี้สวย
กระสอบใหม่มีหนึ่งลูกแล้วก็รีวิวลูกนี้หนึ่งลูก มีแค่นี้ กระสอบใหม่มีหนึ่งแล้วก็รีวิวหนึ่งค่ะ กระสอบใหม่หนึ่งรีวิวหนึ่งค่ะพี่ อ่ะมาขึ้นรหัส CF สำหรับกระสอบใหม่ ยอยักษ์65ค่ะกระสอบใหม่ยอยักษ์65รีวิวขึ้นรหัส CF พร้อมกันนะคะ สวยอะ สวยมากเลย
ได้เดิมๆ
เออ ได้เดิมๆหมดเลยอะ โอเคพร้อมนะพี่ สวยอะใช้ดีด้วย
ตัวนี้ก็ Wrangler เดิมๆ
ฉ่ำมาก
USA
วาย
Wrangler ใบขาเดิมๆงาน USA
เนี่ยมันวูบวาบอะ
ตัวนี้ก็ Wrangler ใบขาเดิมๆ
มันวูบวาบอะ
Wrangler ใบขาเดิมด้วยลูกค้า
กระสอบนี้ใครจะรับพิมพ์ได้เลยนะคะรหัส CF รอเรือ51ค่ะ รหัส CF กระสอบรีวิวลูกนี้รอเรือ51ค่ะ รอเรือ51ค่ะลูกค้าพิมพ์ได้เลย รีวิวกระสอบนี้ใครจะรับพิมพ์ได้เลยค่ะรอเรือ51ค่ะ
รอเรือ51
ผ้าแข็งๆเคยเล่น
ใช่เขาเล่นกัน
ฟินดิโกรส ใบขาเดิมๆ
รอเรือ51ค่ะ
หนึ่งเลอร์
แลงเลอร์ค่ะ
ของสวยเลย
ขอลูกค้าพร้อมโอนนะคะขอลูกค้าพร้อมโอน ขอลูกค้าพร้อมโอนนะคะ
Wrangler ใบขาเดิมๆ ตัวนี้ก็งาน USA
US ค่ะกระสอบใหม่กระสอบใหม่มี1กระสอบค่ะพี่กระสอบใหม่มี1กระสอบ กระสอบใหม่มี1กระสอบค่ะยอยักษ์65ค่ะ กระสอบใหม่กระสอบใหม่ยอยักษ์65ค่ะพี่
โอเนวี่
กระสอบใหม่ยอยักษ์65ค่ะพี่
ยอยักษ์65
ใครจะรับกระสอบใหม่พิมพ์ได้เลยนะคะยอยักษ์65มีไว้แค่1กระสอบค่ะ นานๆถึงจะมีมานะคะพี่หาลูกค้าต่อกดลิงก์บ้านฟ้ามาได้เลยพี่จ๋าลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ยอยักษ์65รหัส CF กระสอบใหม่ค่ะ เร็วนะหมดแล้วนะ หมดแล้วนะ
เข้ามาไม่เยอะ
ยอยักษ์ 65พี่จ๋ารหัส CF กระสอบใหม่ค่ะ ใครจะรับพิมพ์ได้เลยค่ะ ยอยักษ์65พิมพ์ได้เลยรหัส CF กระสอบใหม่ค่ะ รีวิวขอ รีวิวขอพร้อมโอนนะคะลูกค้ารีวิวขอพร้อมโอนนะ ขอคนพร้อมโอนเท่านั้นนะคะ โอนค่ำโอนมืดโอนพรุ่งนี้ขออนุญาตยกเลิกนะคะ เพราะว่าเราเจอปัญหาดราม่าตรงนี้เยอะมากค่ะโอน4 โมงผ่านไป4 วัน
ขอพร้อมโอนแล้วก็จบไลฟ์โอนเลยนะ
นะคะขอพร้อมโอนทันทีค่ะ
ไม่เอาแล้วที่ว่าจะโอนตอนเย็นโอนพรุ่งนี้อะไรเงี้ย
โอน 4 โมงผ่านไป4
ขายคนอื่นเลย
วันค่ะโอน4 โมงเย็นผ่านไป4 วัน
แล้วสุดท้ายก็บอกว่า
ติดธุระ
ติดธุระ
แล้วตอนที่ไลฟ์จะเป็นจะตายขึ้นมาจะเอาให้ได้จะเป็นจะตาย
คือหวังว่า นี่ รีวาย
โอ้
รีวาย
ย
เดิม
สวยอ่ะ
เดิมเดิมพี่ ยอยักษ์65พี่รีบพิมพ์ได้เลยกระสอบใหม่จ้ะว่างหนึ่งกระสอบพี่จ๋ายอยักษ์65
คือเข้าใจว่าของมันซื้อขายเนาะ
เราอะเข้าใจลูกค้าเราเลยให้ลูกค้าไงอ่ะ4 โมงเย็นก็ได้
เสียโอกาสคนอื่นด้วยครับเสียโอกาสคนขายเสียโอกาสคนซื้อ
อะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วก็ เสียโอกาสคนอื่นที่เขารอจะเอาใช่
จริงไม่ไหวแบบนี้เจอบ่อยๆเข้าก็เหนื่อย
เราเจอบ่อยมาก
รีวาย
จนลูกค้าก็ต้องเข้าใจเราด้วยนะ เราไม่ใช่ว่าจะใจร้ายนะแต่บอกโอน4 โมงเย็นก็
แต่ยังไม่พร้อมโอนก็ค่อยเอฟรอบถัดไปแล้วกันนะลูกค้า
ตอนนี้ก็รีวายนะลูกค้า
บอกโอน4 โมงเย็นผ่านไป 4 วัน
คาร์เพนเตอร์ กระเป๋า
กระสอบใหม่พี่จ๋ายอยักษ์65เลยพี่เหลือหนึ่งกระสอบสุดท้ายค่ะ
รีวาย เลงเลอร์เม็กซิโก
เรื่องเล่าเม็กซิโก
Signature
ลูกค้าที่ระบบดูดพี่สมปราดนะคะพี่สมปราดดูดกระสอบรีวิว แจ้งโอนผ่านทางระบบได้เลยจ้ะพี่จ๋า
แก๊ป
แจ้งโอนผ่านทางระบบได้เลยนะคะ ขอพร้อมโอนเท่านั้นค่ะ
ลี
ปิดท้ายด้วยลี